ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทยบายจีสไตล์ประจำวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้อะไรยังไงครับผมช้างศึกชุดยูยี่สิบปีลงฝึกซ้อมครั้งแรกที่บุรีรัมย์เจตน์สพัชญ์มองเป็นเรื่องที่ดีทีมมีคนเก่งมากขึ้นในครั้งนี้โดยกันนี้เมื่อวานนี้ทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีลงฝึกซ้อมครั้งแรกที่จังหวัดบุรีรัมย์แคมป์จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี สองพันยี่สิบห้า ที่จะแข่งขันกันระหว่างวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ถึงวันที่ หนึ่ง มีนาคมที่ประเทศจีนการฝึกซ้อมวันนี้เป็นการทบทวนคอนเซปต์ของทีมและก็ให้นักเตะปรับสภาพร่างกายท่ามกลางบรรยากาศที่หนาวเหน็บก่อนการฝึกซ้อมเจตน์สพัชญ์ควรถนอมกองหลังของอาพลังการ เอฟ ซี ยืมตัวมาจากหน้าของทางฝั่งบุรีรัมย์ที่ติดทีมชุดนี้อย่างต่อเนื่องออกเปิดเผยถึงวันแรกของการเตรียมความพร้อมและสิ่งที่ต้องพัฒนาก่อนจะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ในครั้งนี้ โดยก็มีเรื่องเกมรับครับรวมไปถึงการจบสกอร์ในครั้งนี้เราต้องละเอียดกว่านี้เรื่องของเซตพีซก็เป็นเรื่องที่เราเองนั้นพยายามพัฒนามาโดยตลอดทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับรวมถึงการสร้างเกมเราเองก็พยายามจะแก้ไขสิ่งเหล่านี้ในทุกๆวันครับ โดยเรื่องของผู้เล่นหน้าใหม่ๆที่เข้ามาผมมองว่าเป็นเรื่องที่ดีครับมีผู้เล่นเก่งๆเข้ามาเยอะแยะผมเองก็จะพยายามโฟกัสกับตนเองมุ่งมั่นตั้งใจให้มากที่สุดทั้งในสนามและก็นอกสนามครับรวมไปถึงการทำงานกับเพื่อนร่วมทีมในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยการได้ย้ายไปเล่นกับพลังการก็ถือว่าเป็นเจอการเจอเพื่อนๆพี่ๆใหม่ๆเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศได้ประสบการณ์ใหม่ๆซึ่งผมก็จะนำมาพัฒนาต่อยอดในทีมชาติอย่างแน่นอนเจอกับทีมญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลีใต้ผมมองว่าเป็นเรื่องที่ดีเราก็จะพยายามศึกษาและหาจุดอ่อนของพวกเขาและก็หวังว่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดีเราจะทำผลงานได้ดีด้วยครับฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในครั้งนี้กันด้วยครับพวกเราจะตั้งใจอย่างเต็มที่ที่สุดมีผลงานที่เรียกว่าดีที่สุดในทุกๆเกมในครั้งนี้ สำหรับทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบปีจะเก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์จนถึงวันที่ ยี่สิบ มกราคมโดยมีเกมอุ่นเครื่องกับทางด้านของลาสีสไลวันที่ สิบหก มกราคมนี้ก่อนจะมีเกมอุ่นเครื่องอีกสามนัดเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนจะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ โดยโปรแกรมทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบปีรอบแบ่งกลุ่มบินต่อไปนี้ญี่ปุ่นพบกับทีมชาติไทย สิบสี่ กุมภาพันธ์ เวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาที ณ สนามฝึกซ้อมฟุตบอลเยาวชนเซินเจิ้นหนึ่งไทยพบเกาหลีใต้วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีสนามฝึกซ้อม ฟุตบอลเยาวชนเซินเจิ้นหนึ่งและก็ซีเรียพบกับไทยวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ เวลา สิบสี่นาฬิกาณ สนามศูนย์พัฒนากีฬาหลงหัวในครั้งนี้ทุกนัดถ่ายทอดสดทางช่อง Facebook YouTube ช้างศึกในครั้งนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์ทีมชาติไทยของทางเรากันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้เตรียมตัวรับมือให้ดีเมื่ออาเซียนท่าทางจะเดือดหนักขึ้นกับการเตรียมทีมชาติสู้ศึกต่างๆล่าสุดมาเลเซียเอาจริงเอาจังนะฮะกับทีมชาติอีกแล้วโดยการทุ่มเงินจำนวนกว่าหนึ่งร้อยสามสิบสองล้านบาททำทีมชาติทุกชุดในครั้งนี้โดยเงินจำนวนดังกล่าวเนี่ยมาจากทางด้านภาครัฐ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และก็เอกชนนะฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมกันนั้นจะทำการโอนสัญชาติอีก หกถึงเจ็ด คนทุกอย่างได้เตรียมการเป็นที่เรียบร้อยสัญญาณเตือนอย่างนี้ไทยต้องไม่ขยับตัวเตรียมจะรับมือเอาไว้ได้เลยจะพัฒนาแบบไหนและก็ทำอย่างไรเพื่อจะเป็นระบบจะได้รับมือกับชาติเหล่านี้ได้เวียดนามเพิ่งจะเป็นแชมป์อาเซียนคัพอินโดนีเซียและก็กำลังจะลุ้นไปฟุตบอลโลกในครั้งนี้มาเลเซียทุ่มงบอันนับร้อยล้านนะฮะตามด้วยแข้งโอนสัญชาติ ที่เรียกว่ากว่าครึ่งทีมทุกอย่างเป็นการบ้านข้อใหญ่ที่ทางทีมชาติไทยจะนิ่งนอนใจไม่ได้เด็ดขาดนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ สมาคมฟุตบอลไทยเตรียมจะสรุปกรณีสมุทรปราการซิตี้ถอนทีมและก็เลื่อนแข่งในครั้งนี้โดยสมาคมฟุตบอลไทยเตรียมสรุปสมุทรปราการซิตี้ถอนทีมเลื่อนแข่งขันไทยลีกพร้อมอนุมัติจัดการแข่งขันศึกฟุตบอลไทยวีแมนเปิดฤดูกาลหนึ่งกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้โดยสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยจัดการประชุมสภากรรมการครั้งที่หนึ่งเสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยในวันที่ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมาณห้องประชุมชั้นสองอาคาร เอฟ เอ Thailand การประชุมครั้งนี้มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำนายกสมาคมเป็นประธานในที่ประชุมประกอบไปด้วยวาระสำคัญต่างๆทั้งสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสี่ การปรับโถจัดสลากการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน เจ็ด ปีรอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบียวันที่ สิบเอ็ด มกราคมความพร้อมของฟุตซอลทีมชาติไทยที่เตรียมทำการแข่งขันฟุตซอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า รอบคัดเลือกที่จังหวัดนนทบุรีการใช้เทคโนโลยี วี อาร์ สำหรับศึกรีโวไทยลีกไทยลีกหนึ่งและก็เมืองไทยไทยลีกไทยลีกสองรับรองการระเบียบข้อบังคับว่าด้วยการจัดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลสมัครเล่นรายการ Thailand Semi Pro League ในฤดูกาล สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมถึงอนุมัติการจัดการแข่งขันไทยวีเมนลีกหนึ่งและก็สองโดยมีกำหนดเปิดฤดูกาลในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นอกจากนี้ในที่ประชุมยังมีการพิจารณาวาระสำคัญอื่นๆทั้งในเรื่องการขาดการเข้าร่วมการแข่งขันของสโมสรฟุตบอลสมุทรปราการซิตี้ระดับเมืองไทยลีกนะฮะหรือว่าไทยลีกสองและก็ประเด็นเรื่องของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นส่งหนังสือขอความร่วมมืองดจัดกิจกรรมฟุตบอลระดับในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์แต่ยังไม่ได้ข้อสรุปเหมือนกันโดยจะมีการหาแนวทางรองรับอีกครั้งก่อนจะประกาศแจ้งให้ทราบกันต่อไปสำหรับการประชุมสภากรรมการครั้งต่อไปคือครั้งที่สองจะมีขึ้นในวันที่สามกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้เป็นว่างานนี้นะผมคิวของสมุทรปราการซิตี้นะฮะก็ยังไม่รู้นะว่าจะเป็นเช่นไรต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะวางแผนไว้เช่นไรนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้ บี จี Stadium ปัจจัยสำคัญพา บี ยู เชือดบุรีรัมย์ได้ โดยชัยชนะของแบงคอกยูไนเต็ดนะฮะที่บินเหนือบุรีรัมย์ไป สามต่อสอง นัดเมื่อวันก่อนนี้ทำให้แข้งเทพมีกำลังใจเพิ่มพูนมหาศาล โทษฐานที่เป็นทีมแรกของฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ที่ยัดเยียดความพ่ายแพ้ให้กับทางของทัพปราสาทสายฟ้าในครั้งนี้ได้สำเร็จ เรียกว่านอกจากทางด้านของมันจะเป็น สาม แต้มอันล้ำค่าของพวกเขาที่ได้มา เพราะมันช่วยลดช่องว่างจาก เก้า แต้มเหลือเพียงแค่ หก แต้มเท่านั้น ในทางกลับกันนั้นหาก บี ยู เป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำก็จะตามไกลสุดกู่ถึง สอง แต้มเลยทีเดียว โดยดังนั้นชัยชนะเมื่อค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยจึงเป็นพลังบวกให้กับแบงคอกอย่างแท้จริง ปัจจัยสำคัญที่ทำให้แข้งเทพหักดันยอดทีมของแดนอีสานได้นั้นมีอยู่หลายปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นความมุ่งมั่นที่มากกว่า เพราะถ้าแพ้หรือเสมอมันไม่เป็นผลดีเลย รวมไปถึงทีมเยือนต้องเล่นถ้วยช้อปปี้คัพจึงเกิดอาการเหนื่อยล้าพอสมควร แม้จะถล่มคู่ต่อสู้แบบสบายๆก็จริง แต่การเดินทางบ่อยครั้งย่อมกระทบถึงสภาพร่างกายโดยตรง ทว่ามีสิ่งหนึ่งที่จะดูดูชัดเจนไปอย่างมาก และก็ไม่อาจจะปฏิเสธได้เลยก็คือเรื่องของสนาม แบงคอกจำเป็นจะต้องขยับจากสนามกีฬาธรรมศาสตร์รังสิตมาแข่งขันที่ บี จี Stadium เพราะว่ารังเหย้าตนเองติดงานกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทย แต่กลายเป็นว่ามันเป็นผลดีมากกว่าเดิมซะอีก เนื่องจากการที่ได้เล่นแบบที่ชอบหญ้าแนบชิดกับอัฒจันทร์ มันช่วยส่งพลังใจไปถึงนักเตะแบบเห็นๆตลอด เก้าสิบ นาทีเสียงเชียร์จากสาวก บี อาร์ บี ยู เองก็กดดันอาคันตุกะได้อย่างไม่ลดละ จึงส่งผลให้ฝั่งทีมเยือนต้องพบกับความยากลำบากในเรื่องของสภาพจิตใจ เมื่อเสียงโหวกเวกโวยวายร่วมด้วยเสียงกองรวมกันเป็นหนึ่งเดียว บุรีรัมย์จึงเดินเกมไม่ได้ปฏิปต่อเท่าที่ควรนัก ซึ่งนอกจากลดทอนความอันตรายของคู่ต่อสู้แล้ว มันยังเป็นพลังบวกให้กับฝ่ายเป็นเจ้าถิ่นอีกต่างหาก เรียกได้ว่ามีแต่ได้กับได้ ก่อนหน้านี้ยามที่แบงคอกเล่นที่สนามกีฬาธรรมศาสตร์รังสิต พวกเขาดูจะไม่ได้เปรียบฝั่งตรงข้ามสักเท่าไหร่นัก แถมในเกมหลายๆเกมก็ดูเหมือนว่าแฟนๆของผู้มาเยือนจะมากกว่ากองเชียร์ของตนเองด้วยซ้ำไป นับแต่ที่ บี ยู ได้ทรูคอร์ปอเรชั่นเข้ามาเป็นผู้สนับสนุนหลักในปี สองพันสิบ พวกเขาก็ค่อยๆสถาปนาตนเองสู่การเป็นสโมสรเบอร์ต้นๆของสยามประเทศทว่าความสำเร็จเดียวของพวกเขาที่จับต้องได้ก็คือแชมป์ เอฟ เอ คัพ สองพันยี่สิบสาม หรือเมื่อซีซั่นที่ผ่านมารายการเดียวเท่านั้น แบงคอกมีศักยภาพที่พร้อมจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ทุนทรัพย์มหาศาล การเงินคล่องตัว ผู้บริหาร support ทุกด้าน สตาฟโค้ชก็เก่ง บุคลากรในส่วนอื่นๆก็คนลูกหนังทั้งนั้นเลย แต่กลับมี trophy น้อยเกินไป หลายๆฤดูกาลในศึกไทยลีก บี ยู ก็คือทีมที่ทำคะแนนได้เป็นกอบเป็นกำในระยะแรก ก่อนจะค่อยๆแผ่วไปไปทีละนิด โดยเฉพาะเลกที่สอง แทบจะทุกซีซั่นเลย ที่พวกเขาสะดุดขาตนเองอยู่เสมอ จนจบเพียงแค่รองแชมป์และคว้าอันดับสองไปถึงสี่จากทั้งหมดแปดครั้งหลังสุดในครั้งนี้ที่เกิดขึ้น นี่ก็เป็นนะครับผมที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ